จะไปตะลุยกินกันค่ะ
เราไปกินอะไรอ่ะ
เดินที่เราเดินทางนู้นดิ
เอ้าเดินอะไรเนี่ย ไม่รู้เลย ลงนะ เฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสีน้ำเฮ้ยของกินอุ้ยมีอะไรแนะนำไหมครับ ไม่มีเลย เจะอะไรแล้วแหละเจ้าบ้านไม่มีแนะนำเลยเว้ย เฮ้ยชิม เฮ้ย เป็นไงบ้าง
ยกนิ้วให้เลย
ผู้คนพลุกพล่าน ข้างหลังผมก็จะเป็นเฮียแอล อ่ะ
คนเยอะมาก หมาที่ไหนวะไม่รู้
มีของชิ้นแรก <laughs> เดินมาตั้งนาน เป็นไงรสชาติ บอกแล้วว่าอร่อย แน่นอนนะครับ กินพาณิชย์รสชาติมิ้นท์ช็อก ตอนนี้ทีน้ำก็กำลังสั่งของ อีกร้านหนึ่งที่ว่าน่ากิน ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ทั้งหมด99 บาท
ทั้งหมด99เหรอ อันเนี้ย39ดีมาเช้าเขาบอก39อันนี้ก็น่าจะชิ้นละ30เหรอวะ30 30 39 99ชิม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  กินอะไรอ่ะมึงกินอะไรเข้าไปอ่ะ กัดไม่ได้ชี้กันหน่อยชี้ โอ้ไม่มีเนื้อเลยไม่มีหน้าให้กูเลย ดูหน้ามันฉีกเลยไม่ติดหน้าอะไรเลย อุ้ย อุ้ยจวีด เฮ้ยเป็นไงร้อนไหมรสชาติเป็นไง เฮ้ยแต่แป้งมันกรอบ โอ้ย ดีอ่ะ ดีหรือไม่ดี
กรอบ
ถ้ามันร้อนอ่ะถ้าร้อนกว่านี้อร่อย คนเยอะมาก เคิร์มนั่นน่ะเคิร์มนั่นน่ะ ตรงนู้นมีอะไรกัน หมดอะไรอย่างเงี้ย เยอะมากดูเสียงตกเลย นี่ร้านนี้ น่าลองมากสุดยอด
น้องๆกี่ถุงนะแก้ว
เมื่อกี้สั่งไป ขนมปังเขาชิ้นละ35 บาท3ชิ้น100เราสั่งไป4ชิ้นนะโคตรแปลกเลยเฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you เกิดใครวะ
ไฟดับ
มันเกิดใครวะ
มันเกิด
Happy birthday จะโดนเจ้าของร้านตีไหมเนี่ย Happy birthday พี่เองก็เตรียมกันมา แต่มันเริ่มเลย
ทำมะนาว
ชิมนะ คาลิปตันอะ ลิปตันนะอารมณ์นั้น เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย จะแปลงร่าง
เฮ้ยกูทานก่อนนะเพิ่งกินนะ เดี๋ยวเพิ่งกินนะ
อุ้ยแต่มันดูนุ่มมากเลยอะ จัดดิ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 สดมันก็ต้องมีอยู่อันนึงดิที่เป็นนมสดนะ มึงสั่งอะไรนะ ฮะ กินก่อนไอ้สัตว์
ก็นี่แหละ
ยกซดเป็นต้มจืดเลยว่าไงครับ หวานเจี๊ยบ เฮียเอ้ย โอ้โหเคไม่ใช่ของกูไม่ได้แล้วนะ เป็นไง
หอมเลยมาก
ก็สังขยาหอมเนยสังขยา
ไม่มีเลย
มึงสั่งสังขยาแต่หอมเนย อะไรนะนี่คือ นี่ครับ
แต่บ้านก็ไม่มีเลยนะ
ตอนนี้มันแรง This is crocodile. ไปแกล้งป้าเป็นฝรั่งครับ crocodile เป็นไงรสชาติเป็นไง นึบๆเหมือนไก่ไหม อันนี้คือเผ็ดเผ็ดด้วยปะ เนื้อจระเข้นะฮะ ไม้ละเท่าไหร่10 บาท 20ไม้ละ30เย็ดแค่เผ็ดเหรอ
รสชาติเหมือนไก่นะ แต่ว่า มันหนึบๆเหนียว
เหนียวเหนียว
อร่อย
มันเหมือนหมูไหมเหมือนมันหมูไหม
คล้ายๆมันหมูเหมือนกัน ลอง
This is crocodile. โอ้ my god เผ็ดด้วย เผ็ดจิบหาย มันหมูมันเหมือนมันหมูผสมกับเนื้อหมูอะ
กินน้ำ กินน้ำ
เนื้อไก่อะ ไม่รู้กูอะไรไม่รู้หลบรถหลบรถ ไปหลบรถ เป็นไงเจอมุกกูเป็นไง อุ้ยเหงื่อแตกเลยครับ
เผ็ดชิบหาย
น้ำตาไหลเลย เฮ้ยไม่เป็นไรอะเรื่องมานานมาแล้ว
แสบตาเลย
เรื่องมานานมาแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไป ต่อไปเดินหาอะไรกินต่อ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ2 ทุ่ม นั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่บ้าเปล่า20 บาทใช่ไหมคุ้มนะ
ไม่ใช่หรอก
เท่าไหร่
5 บาท
ถูกเหมือนขี้
ไม่กินค่ะ
อ๋อที่เป็นแชร์เพราะมันเป็นร้อย สวยมาก เหมือนเดิมนะ มึงจำได้แล้ว
เอาแล้ว